เทียบชัดๆกล้อง 14 Pro Max และ 15 Pro Max
กล้องต่างกันแค่ไหนคุ้มไหมที่จะเปลี่ยน คือบางคนที่กำลังใช้ 14 อยู่ก็มีความลังเลไง มันคุ้มไหมที่จะเปลี่ยนมันต่างกันขนาดนั้นไหมเดี๋ยววันนี้เราจะพามาดู
ใช่ค่ะ
เพราะจริงๆการตัดสินใจมันยาก
ใช่ค่ะ
มือถือเครื่องหนึ่ง 15 Pro Max เนี่ยมันก็จะครึ่งแสนละ
อืม
ดังนั้นจะเปลี่ยนทั้งทีก็ต้องเฮ้ยคิดแล้วคิดอีกนิดนึงนะคะสำหรับกล้องของตัว
ใช่ใช่
15 Pro Max เนี่ยสเปคก็จัดมาให้เต็มที่ที่สุด กล้องหลักรุ่นนี้นะคะ ให้มาที่ 48 ล้านพิกเซล มี OIS กันสั่นมาให้ค่ะ มีเลนส์ Ultra Wide 12 ล้านพิกเซลมาให้ใช้งานได้ครบ นอกจากนี้ค่ะยังมี Telephoto 12 ล้านพิกเซล ซึ่งอันนี้ถือว่าใหม่ที่สุด เป็นครั้งแรกของ iPhone นะคะที่ให้มาซูมได้เป็น Optical ที่ 5 เท่า หรือว่า 120 มิล แล้วก็เป็นดิจิตอลที่ 25 เท่า
อ่ะงั้นเดี๋ยววันนี้เรามาเปรียบเทียบกล้องให้ดูกันชัดๆเลยค่ะ อันนี้เราดู outdoor ขนาดนี้แล้ว มาเริ่มกันที่กล้องทั่วไปกันเลย
อ่ะมากล้องหลักของเขาจะทำได้ดีต่างกันขนาดไหนนะคะ
อืม
ขอเริ่มจากแบบไหนๆก็ไหนๆแล้วว่าซูมตรงนี้สวยมากอะใหม่
ขอตรงนี้เอาตรงนี้เลยค่ะพี่
ขอตรงนี้ก่อน นี้เราไปเก็บรูปมาให้พอประมาณนะคะ ก็จะดูเรื่องของโทนสีเรื่องของความสดใสนะ แล้วก็จริงๆ สภาพแสงตอนนี้เราถ่ายย้อนแสงมาพอประมาณเหมือนกัน
ใช่
เดี๋ยวมาดูว่าถ้าย้อนแสงแล้วจะเป็นยังไงกับสภาพเมฆตอนนี้เมฆค่อนข้างจะเยอะ
เออ
เหมือนจะมีแดดดี่แต่
ใช
ก็เมฆเยอะมากจริง
ทำท่าไม่ดีเท่าไหร่ค่ะคุณเหมือนจะตกละ
เดี๋ยวลองดูนะว่าพอออกมาในรูปแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างค่ะ
อืมไปดูกันค่ะ
เอ้ยแทบไม่ต่างเลยนะ
เออเออจริง
ถูกปะ อันไหนมาจากไหนก็เดี๋ยวคือทุกคนน่าจะได้เห็นรูปไปพร้อมๆแล้ว
ไม่ต่าง ใช่ค่ะ
เป็นยังไงคะรู้สึกว่าแยกออกไหมคะว่ารูปไหนมาจากกล้องไหน
คือถ้าเป็นแพรไหมแพรไหมยังแยกไม่ออกเลยเอาจริงคือถ้าไม่ได้ซูมหรือดู detail ขนาดนั้นอ่ะ
แต่ว่าเราว่าเรื่องที่ต่างกันนิดนึงคือโทนสี
อ่าใช่
ใช่ไหมเหมือนตัว 15 เนี่ยจะมีการปรับโทนสีมาจากรุ่นเดิมนิดนึง
ใช่ค่ะเขาจะมีความอิ่มๆมากกว่าจะ
อมเหลืองนิดนึง
อมเหลือง
นะแต่ว่าเรื่อง
อืม
detail เรื่องอื่นๆ
ไม่ต่าง
ต่างกันตรงไหนเหรอคะ
มองไม่เห็นค่ะมันต้องเหมือนแบบเพ่งมากจริงๆแบบอ้าวตรงนี้จุดนี้จุดนี้
นิดนึงนิด แต่ยังไม่หมดแค่นี้ค่ะ อีกหนึ่งเลนส์ที่ต้องมา test กันก็คือเลนส์มุมกว้าง
อ่ะ
ถ้าถ่าย
ใช่
Ultra Wide แล้วเป็นยังไงบ้าง
อ่ะเริ่มเลย
เดี๋ยวเราจะขอเริ่มไปที่ 0.5 ก่อนนะ ถ่ายกว้างๆ 1 2 3
ได้ค่ะ
นี่ไงต่างเลยเห็นว่าที่ 5 เท่าอ่ะต่างรายละเอียดของ 15 Pro Max นี่คือแบบชัดเจนว่ามาเต็มเห็นปะ
เฮ้ยต่างจริงพี่เก่ง 15 Pro Max ชัดแบบเทียบให้ดูเห็นเลยอะ
เห็นชัด
ไม่ต้องซูมอะไรมากมายเห็นเลยว่าต่าง ไม่รอดละ
ต่างรายละเอียดของ 15 Pro Max ยังดีกว่าเยอะ
10 ใช่ 14 Pro Max เริ่มไม่ได้ละ อ่ะจบที่เท่านี้จบให้ไหมจบให้
เมื่อกี้อันนี้ได้25เท่าอีกดูดิ
อืม
25เท่าอ่ะรายละเอียดยังเห็นอยู่เลยอ่ะ
โอ้ย
เนี่ย25เท่ารายละเอียดยังครบ
ไกลมากนะนั่นอยู่นู่น
คือ ด้วยตาเปล่าเราอ่ะเราไม่เห็นแล้วอ่ะ
ใช
แต่กล้องเห็น
่
คราวนี้ลองมาดูบ้างนะคะว่าถ้าเกิดถ่ายคนแบบซูมถ่ายไหมจากระยะไกลจะเป็นยังไงเรื่องของ skin tone ต่างๆจะได้ไหม Ultra Wide ก็คืออันเนี้ยเราว่าตัว iPhone 15 Pro Max อะเรื่องสีเรื่องอะไรก็โอเคกว่านะ
อืม
ปกติ ก็โอเคก็ยังโอเคอยู่นะคะคือด้วยความที่มันไกลนะมันก็จะแบบ
อืม อืม
นิดนึง 2ไม่ต่าง
คูณสอง
ไม่ได้ต่างเท่าไหร่นะคะ
ไม่ต่าง
คูณ3
ไม่ต่างละอันนี้ detail ต่างเลย เห็นชัดมาก
ตัว 15 Pro Max ทำ
โห
detail ได้ดีกว่านะที่คูณ 3เราเห็นแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ สีอะไรเส้นมาหมด
คูณ5คูณ5 iPhone 15 Pro Max ดีกว่าคือเรื่องของ
Pro Max ดีกว่า
detail ตางๆ
ความคม่ชัด
ดีกว่าคมชัดดีกว่าแล้วก็คือแบบ
ใช่
มันเหมือนมันแบบมันเน้นคนให้เด่นขึ้นมา
อืม
ทั้งที่แบบจริงๆแพรไหมอยู่ไกลมากนะแต่พอซูมเข้ามาคือแบบ
ใช่ค่ะ เหมือนถ่ายใกล้ๆอ่ะเออ
ไหมดูเด่น ดูเหมือนถ่ายใกล้เลย
อืม
แล้วนี่
คูณ15
คูณ15ค่ะเหมือนกันอันนี้เน้นคนเด่นเหมือนมันตัด
คูณ อืมใช่
ขอบมานิดนึงอะ
กลายเป็นว่าเหมือนถ้าเกิดเป็นคูณ5ขึ้นไปเนี่ย
iPhone 15 Pro Max เห็นชัดเลยนะคะ
15 Pro Max ทำได้ดีกว่า ทุกคนน่าจะเห็นตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะคะว่า2เครื่องของเราเนี่ยใส่เคสอยู่ตลอดเวลาเลยก็คือกันตกละคือทำไมฝังใจไปแล้วจากการทำตกครั้งที่แล้วมันไม่ไหวจริงๆถ้าต้องเห็นน้องตกลงมา
มันเจ็บปวดมา
มันเจ็บกระดองใจค่ะ
กเหมือนเงินที่เราจ่ายค่าตัวน้องไปปลิวออกไปทันทีเพราะฉะนั้น่
ใช
ใส่เคสก็อุ่นใจกว่านะคะ
อืมใช่ค่ะ
แล้วยิ่งมีเคสสวยๆเนี่ยยิ่งดียิ่งน่าใส่ไง
ใช่
เพราะเวลาใช้มันก็ดูแบบ แฟชั่นเข้ากับชุดด้วยอะไรด้วยนะ
แฟชั่น
iPhone 15 Pro Max ที่เก่งถืออยู่เนี่ยใส่เคสสวยๆจาก Case Space Protective Case with MagSafe Classic Peony อันนี้ถือว่าเป็นแบรนด์แฟชั่นที่ดังไปทั่วโลกเลยนะคะ การันตีเรื่องของดีไซน์ แล้วก็มาพร้อมกับลวดลายดอกไม้ขาวตัดชมพูละมุนใจสาวๆ แถมยังติดเพชรมาเพิ่มความวิบวับด้วย อีกอย่างที่เก่งชอบก็คือแม้จะมีลวดลายมาให้ แต่ก็มีส่วนใสไว้ให้เราโชว์สีใหม่ของเครื่อง พร้อมกับรองรับการใช้งานกับ MagSafe มาครบเลยค่ะ แต่ไม่ใช่แค่สวยจัดเต็มเรื่องความปกป้องก็เต็มที่ มีการยกขอบกล้องขอบจอมาให้ใช้งานได้แบบไร้กังวล แถมยังผ่าน test การตกที่ระดับ 3 เมตรมาแล้ว มั่นใจได้เลย
หรือใครที่ยังถือ iPhone 14 อยู่ก็มีเคสสวยๆให้เลือกเยอะนะคะ อย่างที่ใหม่ชอบเราเลือกใส่ในวันนี้ก็คือเคสของ Richmond and Finch เด่นที่ดีไซน์อย่างลายนี้เลย คือ Saffron Flower นะคะ เป็นลายดอก Saffron โทนเขียวฟ้า คาดด้วยแถบโลหะค่ะ วัสดุที่ใช้เองก็พรีเมียมให้สัมผัส matte matte ละมุนมือนะ ทำให้ได้ลุคเรียบหรูแต่ยังดูแฟชั่นไม่น่าเบื่อ แถมยังปกป้องตัวเครื่องได้รอบด้านเลย สวยขนาดนี้รองรับการตกกระแทกได้ถึง 2 เมตรนะคะ สวยมีสไตล์พร้อมปกป้องได้เต็มที่
แต่ไม่ได้มีแค่นี้ค่ะ เพราะว่าเคสเขาเยอะมาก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 จะสายแฟชั่นหรือว่าสายแนว everyday look ก็ตอบโจทย์ ซึ่งแต่ละรุ่นเนี่ยจะมีความสวยต่างกันไป แต่เรื่องการปกป้องตัวเครื่องทำได้เต็มที่แน่นอน ไปหาซื้อกันได้นะคะกับ WeGas เพราะเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้า Mobile Accessory และ Gadget คุณภาพ พร้อมมีสติกเกอร์ Trusted by WeGas การันตีให้เราหายห่วงด้วยค่ะ เพราะนั่นหมายความว่าเขาจะรับประกันการใช้งานให้เรา 1 ปีเต็ม และถ้าเกิดใครอยากได้เคสหรือว่า accessory เสริมจาก WeGas แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดส่วนลดนะคะ ตามนี้เลยลด 10%จาก Sister ค่ะ
ค่ะ มองหาอุปกรณ์เสริมแบรนด์ชั้นนำระดับโลก มองหา Trusted by WeGas ค่ะ
ยังค่ะ เรื่องของการถ่ายรูปยังไม่หมด เพราะมีอีกหนึ่งโหมดที่หลาย ๆ คนอยากให้ test นั่นก็คือการถ่าย
ใช่
Portrait
ใช่ค่ะ
สาวๆ ชอบมากอยากรู้ว่า
อืม
เอ๊ะ ถ้าถ่าย Portrait บน iPhone 14 Pro Max กับ 15 Pro Max ต่างกันขนาดไหน เดี๋ยววันนี้เราเทียบให้ดู อ่ะ
ได้ไปเลยค่ะ
ไหมฝากก่อนเลย
เอาเลยค่ะพี่เก่ง
เราจะเทียบทั้งแบบระยะปกติ แล้วก็ระยะที่ซูมเข้าไปอีก 2 step นะคะ
ใช่ใช่
ในความแบบเบลอที่เท่ากัน
อือฮึ
ดูซิว่าจะทำได้ต่างกันไหม
อ่ะค่ะค่ะเป็นตากล้อง หนึ่งสองสาม อันนี้ก็เลยเป็นคูณ5ส่วน 14 Pro Max เป็นคูณ3
โหแต่คูณ 5 เข้าใกล้ไปแล้วอะยังแบบ
อืม
เขาเบลอดีอยู่นะเนี่ย
อุ้ยทำไมว่าสวยอะ
ดูดิ คือ detail ผมได้อยู่
detail เป๊ะ เป๊ะทุกอย่าง
แต่หน้าไม่คือ ไม่เกลี่ยมาให้เลย
ใช่
makeup ที่ใช้มาก็คือ เมื่อกี้เราดูหน้าชัดหลังเบลอแบบกล้องหลังไปแล้วคราวนี้มาดูกล้องหน้าบ้างนะคะสำหรับการทำภาพหน้าชัดหลังเบลอ
ใช่ค่ะ อือฮึ
ต้องบอกว่ากล้องหน้าของ iPhone ทุกรุ่น
ก็คือ
จริงมาก
จริงมาก
แต่อันนี้เราจะให้เพื่อนๆตัดสินใจเองละกันว่าชอบไม่ชอบยังไง
อืมอะค่ะ
เราจะถ่ายให้ทั้งแบบหน้าชัดหลังเบลอ Portrait แล้วก็กล้องหน้าแบบปกติลองดูกันค่ะ
ไป นี่ก็เป็นรูปแสงน้อยที่แพรไหมเก็บมาให้ดูนะคะ โหเห็นชัดมากเลยค่ะว่า 15 Pro Max เนี่ยทำออกมาได้ดีกว่ามากเลย ทั้งในที่ย้อนแสง outdoor indoor แบบมืดหรือเปิดแฟลชก็ตามเนี่ย ดีกว่าทุกภาพเลยค่ะ และภาพหนึ่งที่มีความแตกต่างชัดเลยนะคะ คือเป็นห้องที่มืดมาก แล้วแพรไหมแทบจะไม่เห็นโทรศัพท์อยู่แล้วว่าอยู่ไหน แต่ 15 Pro Max ยังถ่ายออกมาได้ดีขนาดนี้ถือว่าเยี่ยมมากจริงๆค่ะ
เมื่อกี้เนี่ยเราเก็บภาพนิ่งกันไปให้ครบแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแสงปกติแสงน้อยกล้องมุมกว้างกล้องหน้า
ค่ะ อืม
Portrait ตอนนี้หนึ่งอย่างที่หลายๆคนอยากรู้ก็คืองานวิดีโอมันดีขึ้นหรือเปล่า
หลังจากดูวิดีโอกันเสร็จแล้วนะคะแพรไหมรู้สึกว่า ไม่ได้ต่างกันอีกแล้วค่ะ
ไม่ต่าง
แต่มันก็แล้วแต่การใช้งานเนาะพี่เก่งที่ว่าเขาอัปเกรดไปเป็น 60 เฟรม per sec อะอย่างบางคนเขาเป็น creator หรือว่างานฝีมือที่เขาต้องเอาไป slow หรือต้องใช้ภาพความ smooth อย่างเงี้ย
อันนั้นอาจจะได้ใช้จริง
อันนี้ ใช่อันนี้ได้ใช้จริง
แต่ถ้าโดยทั่วไปถ้าเกิดใครไม่ติดใครแบบเอ้ยไม่ได้ใช้แค่แบบ 30 เฟรมก็พอ
ใช
iPhone 14 Pro Max ก็อาจจะยังตอบโจทย์อยู่นะคะ
่ ค่ะ
ซึ่งวันนี้เนี่ยเราเทียบให้ดูแล้วทั้ง iPhone 14 Pro Max แล้วก็ 15 Pro Max แล้วเพื่อนๆว่ายังไงคะ ถ้าเป็นเพื่อนๆล่ะจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนมาทิ้งเอาไว้ได้ในคอมเมนต์นะคะ
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะที่ IG Sister ค่ะแพรไหมลงไว้ให้เลยแบบสวยๆค่ะ
ติดตามกันได้ทุกช่องทางอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกิ้งกิ้งแล้วเอาไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย